สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับช่อง Ari Night Story อีกแล้ว วันนี้เราจะทำคลิปเขาฝากฉันมาบอกว่า มีให้เลือกหนึ่งแล้วก็สอง คือถ้าเป็นคลิปแบบเขาฝากฉันมาบอกว่าก็ทำแค่สองกองก็พอ อันนี้ใบที่หนึ่ง อันนี้ใบที่สอง แต่ก่อนที่จะเข้าไป อยากจะบอกว่าตอนแรกอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าไพ่พันตาเนาะ พันตาออราเคิล ตอนแรกอ่ะจะขายทิ้งอยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึก เขาเรียกว่าอะไร มัน มันเป็นของค่าย Destiny อ่ะ แล้วค่ายเนี่ยเขามีไพ่ความทรงจำอยู่แล้ว คือเราชอบไพ่ความทรงจำมากกว่า แล้วก็คือหลายๆอันมันก็มีซ้ำๆกันน่ะ ก็เลยกะจะขายทิ้ง แต่ทีนี้เหมือนกับว่า พอเราจะขายทิ้งเราเลยลองถามไพ่ว่าขายทิ้งดีไหม แล้วไพ่มันเราดันหยิบได้ไพ่ฉุนเฉียวอะ คือแบบอะไรวะ คือนางโกรธเราเหรอที่เราจะขายนางทิ้ง แล้วเราก็บอกว่าไปอยู่กับคนอื่นนะ ให้คนอื่นเขาได้ใช้มันไม่ดีกว่าหรือไง แล้วหยิบต่อมาได้ไพ่คุณไสย โอเคไม่ขายก็ได้ ก็เลยเอามาใช้ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้ใช้ก็เหอะแบบยังใหม่เอี่ยมกิ๊กแถมหอมด้วย ไปะเข้าสู่ประเด็นเลยแล้วกันโอเค สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะ น่าจะเกิดเดือนมกราหรือไม่ก็เกิดวันที่หนึ่ง ไม่เขาก็เรานั่นแหละ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง บางทีคือมันอาจจะมีความตรงกับเราอยู่แค่ไม่กี่อย่างอะเนาะ นิสัยของเราอะ หรือไม่ก็นิสัยของคนที่เข้ามาเลือกนั่นแหละ น่าจะเป็นคนที่ชอบที่จะเป็นที่หนึ่ง ชอบที่จะเอาชนะ ชอบเอาชนะคนอื่นเขา อาจจะเป็นคนที่ชอบเถียง และในสภาวะตอนนี้คือเหมือนกับว่าเมื่อไม่นานมานี้ หรือในสภาวะตอนเนี้ย น่าจะกำลังทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ วาดรูป ออกแบบ อะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับพวกงานศิลปะ เมื่อไม่นานมานี้อาจจะเพิ่งไปบริจาคของหรือเพิ่งจะทำเรื่องอะไรที่มันแบบช่วยเหลือคนอื่น มีน้ำใจ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงานก็ได้ แล้วก็แบบไปช่วยเหลือคนอื่นเขาอะ เหมือนกับว่ามีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิต เมื่อไม่นานมานี้ด้วย คำใบ้มันก็ประมาณนี้แหละ ส่วนในเรื่องของในในแง่ของความสัมพันธ์น่ะ เหมือนตอนนี้คือกำลัง in love เลย กำลังเบิกบานใจอาจจะเพิ่งเจอความรักใหม่ หรือไม่ก็แบบเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แล้วก็คงจะอยากรู้ว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกเรา เป็นความรักที่เหมือนได้รับการเติมเต็มในจิตใจ เห็นหน้าแล้วใจมันฟู ความสัมพันธ์ แล้วก็นิสัยในกองแรกมันก็ประมาณนี้ โอเค งั้นเราจะเข้ามาดูเลยว่า เขาคนนั้นมีอะไร ที่ฝากเรามาบอก อืม น่าจะ in love กันอยู่จริงๆแหละ คือเขาอยากจะบอกว่า เขาชอบเรามาก เธอน่ารักมาก ตรงสเปคมาก ใจดี ขี้อ้อน ขี้น้อยใจ มีแต่ไพ่ของความชื่นชม เขาชอบที่เราเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วเผลอๆไออาการที่เขาตกหลุมรักเรามันก็มาจากการที่เราชอบช่วยเหลือคนอื่นนั่นแหละ ความจริงเขาอาจจะอยากบอกเราทำนองว่า เรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เรานั้นพยายามที่จะเก็บมันเอาไว้ เรื่องอะไรก็ตามที่มันหนักหนาให้เราปล่อยไปบ้าง ก็รู้อยู่แหละว่าเราอะใจดีน่ารัก ชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่น ทำอะไรเหมือนกับว่าทำจนมันเป็นนิสัยไปแล้วอะ ไอ้เรื่องการที่เราจิตใจดีเนี่ย เขาอยากให้เราอะ balance ประมาณว่านอกจากจะนึกถึงคนอื่นแล้วอะ ให้นึกถึงตัวเองบ้าง ให้ลองอยู่เฉยๆ แล้วลองรอดูไปว่าไอ้สิ่งทั้งหลายแหละที่เราทำไปอะ มันจะให้ผลตอบรับเรามายังไง เราอะเป็นคนดีคนเก่งอยู่แล้วในสายตาของเขา แทบไม่เห็นต้องทำอะไรเลย ไม่เห็นจะต้องพยายามขนาดนี้ เราอะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไม่ต้องทำอะไรอะ ชีวิตของเราก็ประสบความสำเร็จ ดีของเราอยู่แล้ว เราเป็นคนที่เหมือนร่าเริงสดใส จิตใจดีมองโลกในแง่บวก เขาอยากจะบอกกับเรานะว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่ เขาไม่เคยอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจบลง เขาอยากจะคบกับเราไปเรื่อยๆ คบไปนานๆ มองอนาคตไปกับเรา เขาคิดจริงจังกับเรามาก เขารู้สึกเหมือนกับว่า ไอ้ความใจดีความเอาใจใส่ของเรา ความแฟร์ของเราทั้งหลายแหล่ที่เราเป็น ไม่ว่าจะเป็นกับเขาหรือเป็นกับคนอื่นน่ะ เขารู้สึกว่ามันหาได้ยาก เขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถที่จะแบบปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปได้ เขาอยากจะให้เรากับเขาอะรักกันไปนานๆ เขาไม่ได้อยากที่จะเลิกกับเรา มันมีแต่ความชื่นชม ในตัวเราเต็มไปหมดเลย ถ้าหากว่าตอนนี้คือยังไม่ได้คบกัน เขาก็บอกว่าเขาอะคิดเรื่องที่อยากที่จะคบหากับเราเป็นแฟนนะ ถ้าหากว่าคบกันอยู่แล้วอะ คือเขาก็เห็นอนาคตไปกับเรา อยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกัน อยากจะให้เราเป็นแม่ของลูกนั่นแหละ อะไรก็ตามของเธอที่แบบว่าของเราที่เราดีอยู่แล้วอะ เขาอยากให้เรารักษามันเอาไว้ ในทุกๆเรื่องเลย เราจะดีกับใครมากมายอะ ก็ดีไปเหมือนเดิมไม่ว่ากัน แต่ไอ้ที่ดีกับเขาอะ เขาก็อยากให้เราเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เขาอะชอบในตัวเรา ถ้าหากการใจดีของเราที่มันเป็นอยู่เนี่ย มันมากไป แล้วมันทำร้ายตัวเราเองอะ ก็ให้ลดลดมันลงไปบ้าง ดีกับคนอื่นให้น้อยลง แล้วดีกับเขาเป็นพิเศษก็ได้ เพราะไม่ว่าจะยังไงคือเขาอะชอบมากนะ กับทุกสิ่งที่เราเป็น และเขาอยากจะมีเราอยู่ในชีวิตของเขาไปเรื่อยๆ ไอ้ทั้งหมดนี้แหละคือสิ่งที่เขาฝากเรามาบอก เออ ใช่ เพิ่มเติมอีกหน่อย คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกอีกอะ คือการที่ว่าทุกสิ่งที่เราทำอะ ถ้าหากน้อยใจแล้วก็คิดบอกว่าทำไมถึงไม่มีใครเห็นน่ะ เขาแค่อยากจะบอกให้รู้ว่าเขาอะมองเห็นนะ ไม่ต้องไปแบบพยายามที่ว่าจะต้องให้ทุกคนมาเห็นความดีของเราก็ได้ เพราะยังไงคือมันก็มีคนเห็นอยู่แล้วความดีอะ หนึ่งในนั้นก็คือเขา เพราะ เพราะเขาเห็นไง เขาก็เลยชอบเรานั่นแหละ และอีกอย่างคือคนอื่นๆน่ะ มันไม่ใช่ว่าเขามองไม่เห็นหรอก เขาก็เห็น แต่เขาแค่ไม่มาพูดให้เธอฟังเฉยๆ อุ๊ย แต่แบบ โอ๊ย กองนี้น่ารักว่ะ กำลังแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ เข้าใหม่ปลามันปะ แบบคนเพิ่งคบกันอะ มันก็จะ in love หน่อยๆ แรกๆอะไรก็ดี หลังๆก็อาจจะดี แล้วแต่คน กองแรกเสร็จแล้ว ปะ เรามากองที่สอง โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะ เรา เราหรือเขา แต่ส่วนใหญ่ก็เราแหละ น่าจะเกิดวันที่เก้าเดือนเก้า แล้วนิสัยก็ เป็นคนทำนองว่ามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดี บางทีเราอาจจะเป็นคนที่คนอื่นๆชอบมาขอคำปรึกษามาระบายความทุกข์ให้ เพราะว่ารับรู้ได้ถึงความบริสุทธิ์ใจจริงใจของเรากับการที่เราไม่ได้เป็นคนจัดคนอื่นเขาอะ และเมื่อไม่นานมานี้เหมือนกับว่า เราเพิ่งจะกลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัว ทั้งๆที่เหมือนกับว่าชีวิตเรากำลังแบบดีๆเลยอะ มีเรื่องสนุกสนาน ชีวิตเรื่อยๆโฟลว์ๆ แต่จู่ๆมันก็คือเกิดเรื่องที่ทำให้ตกใจขึ้นมากระทันหัน แล้วก็ทำให้เราต้องกลับไปเยี่ยมครอบครัว อาจจะมีใครสักคนเข้าโรงพยาบาลไหม มันอาจจะเป็นเรื่องตกใจเล็กๆก็ได้ไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆอะ คือก็รวมๆ แล้วก็พอมาพูดถึงสถานการณ์ความรัก ดูเหมือน เอาจริงคือมันอ่านได้ประมาณสองเคสอะ คือการที่คบหาเป็นแฟนกันอยู่ ความรักมันค่อยๆเติบโต แต่จู่ๆมันก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นมา ซึ่งไอ้เรื่องไม่คาดคิดน่ะ มันอาจจะกลายเป็นเหมือนกับว่า จู่ๆเราก็ท้อง จู่ๆเราก็ไปจับได้ว่าเขามีคนอื่น มันมีเรื่องอะไรสักอย่างตกใจอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ จากที่มันเคยดีๆอยู่แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นอีกอย่าง แต่ว่าไอ้ในความตกใจตรงนั้นที่เป็นน่ะ เหมือนกับว่ามันก็ยังมีความรู้สึกชอบ ความรู้สึกรักอยู่ โหยหาอะไรอาวรณ์ เหมือนเนี่ยอย่างเงี้ย เจ็บปวดนะ แต่มันเหมือนมันมีอะไรมาล่ามไว้ มีอะไรมาคล้องไว้อะ มันทำได้แค่ต้องจำใจ จำยอม คือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเคสไหน ระหว่างที่พูดไปสองอย่างคือมีคนอื่นหรือว่ามาตกใจท้องหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ก็เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องราวประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าเขาฝากเรามาบอกว่าอะไร ในกองที่สอง โห เดี๋ยวนะ คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกเลยอะ คือตัวเขาอะได้ทำการตัดสินใจไปแล้วเลือกไปแล้ว จากที่แต่ก่อนอะดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ไอ้เรื่องตกใจที่มันเกิดขึ้นคือการที่เราไปรับรู้ว่า เขาน่าจะมีอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ แล้วเราก็ดันไปรู้ทีหลัง แล้วสิ่งที่เขาฝากมาบอกเลยก็คือว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขาที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย ก็คือให้มันเป็นอยู่แค่นี้แหละ มันจะไม่พัฒนาไปมากกว่านี้ เพราะว่าเขามีตัวจริงของเขา เขามีคนที่เขาคิดอยากจะจริงจังด้วย คนที่เขามีความสุขอยู่แล้ว เขาอยากจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขาอ่ะมันเป็นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ถ้าหากที่ผ่านมามันเป็นเหมือนเพื่อนกันคุยอะไรกันถูกคอ เขาก็อยากให้คีปให้เราเป็นอยู่แค่นั้น เอาจริงๆคือมันก็ไม่ได้บอกหรอกนะว่าเขาไปคบกับคนคนนั้นหรือยัง หรือว่าเขาคุยกับเรากับอีกคนนึงพร้อมๆกัน แต่มันก็คือการที่ว่าเขาอยากที่จะให้เรายังคงอยู่ในสถานะแบบนี้กับเขาไปเรื่อยๆอะ จากแต่ก่อนที่เหมือนกับว่าเขาแค่พิจารณาดู ระหว่างเราอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆการเปรียบเทียบระหว่างเรากับอีกคนหนึ่ง เขาอะคิดที่อยากจะให้ความแฟร์ครั้งหนึ่งอะเขาเคยมองว่าเราน่าจะพัฒนาต่อกับเขาได้นะ แต่พอเขาคิดไปคิดมาผ่านไปผ่านมาเรื่อยๆอะ เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าให้เราเป็นแค่เหมือนคนในความทรงจำดีๆของเขา เป็นคนในความลับ เป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นรักที่ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยไปดีกว่า เขารู้สึกเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเขาปล่อยให้ใช้เวลามันยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆอ่ะ มันอาจจะเป็นการทำร้ายเราก็ได้ เขาก็เลยเลือกที่จะอยากฝากมาบอกความชัดเจนตรงนี้ ซึ่งเอาจริงๆคือเขาอ่ะก็มีความรู้สึกผิดอยู่ในใจนะ รู้สึกเหมือนกับว่าพอมันมาถึงตรงเนี้ย ตัวเขาเองก็คือทำอะไรไม่ได้แล้ว จะย้อนเวลากลับไปก็แก้ไม่ได้แล้ว เขาก็เลยเลือกที่จะทำทุกอย่างมันตั้งแต่ตอนนี้ก็พอ จากที่แต่ก่อนคือเขาเอาแต่ลังเล balance คิดนู่นคิดนี่เต็มไปหมด แต่ตอนนี้คือเขาอะเลือกที่จะแบบเนี่ยเดินไปข้างหน้าแล้ว โอ๊ย เดี๋ยวแบบ โอ๊ย ทำไมกองนี้มัน อย่างนี้จริงดิ คือแบบมันไม่สามารถอ่านไปอย่างอื่นได้เลยอะ แต่แบบว่า เรื่องราวเป็นยังไงเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าแบบ โอ๊ย เดี๋ยวนะ พูดยังไงดี ยิ่งพูดแล้วยิ่งรู้สึก รู้สึกแย่แทนว่ะ เอาเป็นว่าจบแค่นี้ดีกว่า เขาไม่ได้เลือกเรา ไม่ได้ให้เราเป็นตัวจริง หรือไม่มันก็เป็นการที่เหมือนกับว่าเราดีเกินกว่าที่เขาไม่อยากจะเสียไปอะ ว่าแล้วก็อยากรู้อะ สรุปคืออะไร เราคนที่เลือกกองเนี้ย ดี ดีเกินไปหรือว่าไม่ใช่ดีเกินไปดีนะ ใช้คำว่าอะไรดี ดี ดีแบบที่ว่าเขาไม่ได้อยากที่จะมาเลิกลา ไม่อยากที่จะเสียเรา อยากจะคีปเราให้เป็นเหมือนคนดีๆในชีวิตเขา เป็นคนในความทรงจำของเขาหรือเปล่าโอ้ ชัด ชัดมาก เออ ใช่ โอเค เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครฟังจนถึงตอนเมื่อกี้แล้วรู้สึกเฮิร์ตก็ ดีลีทมันไปนะ คือเขาไม่ได้เอาเราไปเปรียบเทียบกับอีกคน แล้วก็รู้สึกว่าอีกคนดีกว่า เขาก็เลยไปเลือกคนนั้นหรอก แต่มันคือการที่เขาอะรู้สึกดีกับเรามากๆ แล้วมันเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ดีมากๆ แบบที่ว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งเขาเกิดกระโดดลงมาคบกับเราอะแล้ววันหนึ่งเกิดเลิกกันอะ เพราะว่าคนเรามันไม่รู้อนาคตใช่ไหมว่าจะเลิกกันหรือเปล่าอะ แล้วถ้าหากเกิดเลิกกันอะ เขาอะรับไม่ได้ที่มันจะต้องมาเสียเราไป แล้ววันหนึ่งมันจะต้องมองหน้ากันไม่ติด มันอาจจะเป็นเหมือนประสบการณ์จากที่เขามองเห็นมา หรือประสบการณ์จากตัวเขาเองของการที่ว่าเขาเคยคบอะไรกับใครก็ตาม แล้วพอวันหนึ่งมันเลิกกันอะ ส่วนใหญ่ก็คือมันก็ห่างหายจากกันไปเลย บางคนถึงขั้นไม่ชอบกันเกลียดขี้หน้ากันไปเลย ซึ่งกับเราอะ เขาอะไม่ได้อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น เขาก็เลยหยุดความสัมพันธ์ของเรากับเขาไว้แค่ตรงนี้ ซึ่งนั่นแหละ ถ้าหากพูดอย่างนี้ก็คือว่าเรากับเขาเหมือนคนที่เดินด้วยกันมาแล้วไม่ได้ แล้วไม่เคยได้คาดคิดอะว่าวันหนึ่งจะได้มาชอบกัน ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งเนี่ย ไม่ได้คิดว่ารักมันจะแบบหมุนพลิกล็อกกลับมาจากด้านหนึ่งเป็นอีกด้านหนึ่ง มันเป็นความไม่ได้ตั้งใจ แล้วพอวันหนึ่งที่มันเกิดความรู้สึกนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะเบรกมันไว้ก่อน เพื่อที่จะไม่สูญเสียเราไป เฮ้ย เนี่ย ถ้าแปลอย่างนี้คือ perfect ชอบ เอาล่ะ ก็ยังเป็นเรื่องดีๆอยู่ของคนกองนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่าด้อยค่าตัวเองนะ เพราะว่าเขาเห็นเรามีค่ามากเลยนั่นแหละ เขาถึงไม่อยากที่จะเสียเราไป ต่อให้เราจะคิดว่าเขาไม่เลือกเรา แต่เขาก็ยังไปสานสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น มันไม่ได้แปลว่าเขาเห็นคุณค่าหรือดีหรือรักผู้หญิงคนนั้นมากกว่า เข้าใจปะ คือมันเป็นคุณค่าที่ให้กันคนละแบบ กับการที่กับคนนั้นน่ะ เขาเดินหน้าไปด้วยกัน เดินมาเจอกันน่ะ แล้วก็มาเพื่อสานสัมพันธ์กัน แล้วก็ไปเลย แต่ของเราอ่ะ มันคือการที่เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อน เดินด้วยกันมา แล้ววันหนึ่งไม่ได้คิดอ่ะ แต่พอมาคิดสภาพว่าวันหนึ่งจะไม่มีคนคนนี้อยู่ข้างกายอ่ะ มันรับไม่ได้นะสำหรับบางคนน่ะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละ อืม ตามนั้น สุดยอด กองนี้ perfect โอเค เข้าสู่ช่วงเมาท์มอยอีกแล้ว คือทำไมเราถึงมีเรื่องเมาท์มอยได้ตลอดเวลา นั่นน่ะสิ คือแบบว่า อยากได้ไพ่ใหม่ แต่ก็รู้สึกว่าที่มีอยู่ตอนนี้มันก็พอแล้ว มันก็เยอะแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เยอะเท่าคนอื่น คือหมอดูคนอื่นๆเนี่ยที่เราเห็นนะ เขามีกันแบบว่า ยี่สิบ สามสิบ หรือร้อยสำรับเลยอะ เสียหายไปหลายแสน แต่เราก็เสียหายไปหลายหมื่นเหมือนกัน <laughs> พอเรามานั่งนับนับนับทบทวนดูเนาะ แต่แบบว่ามันก็มีความอยากได้ แต่มันก็มีความสองจิตสองใจตรงที่ว่าไพ่ของแท้อันใหญ่เวอร์ ไพ่ของปลอมของจีน อันเล็กถนัดมือ ทำไมเราถึงต้องเลือก ในเมื่อ เออใช่ เราต้องเลือกแหละ เพราะว่าเงินเรามันไม่ได้มีมากพอที่จะซื้อทั้งสองอัน เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไง แล้วมันก็เลยแบบว่า ความเป็นศิลปินเหมือนกันอะ ความเป็นนักวาด เราก็อยากจะอุดหนุน อยากจะซื้อของลิขสิทธิ์ อยากจะซื้อของดีๆ แต่มันก็ติดปัญหาตรงที่ว่าเราไม่ได้ซื้อแค่มาสะสม แต่เราซื้อมาใช้งานไง เราซื้อมาใช้งาน แล้วประเด็นคือมันอันใหญ่ เราไม่ชอบอันใหญ่ แล้วคือตอนนี้ เอายังไงดี คือตอนนี้ก็มีเยอะแล้วนะ แต่ว่าก่อนต่อไปนี้คือเวลาจะซื้ออะไร ถามไพ่ก่อน ถ้าซื้อมาผิดหวังไม่ซื้อ แล้วคือเคยนะ เคยแบบว่าแหก แหกกฎอะ ไม่ใช่สิ แหกคอกเนาะ ใช้คำว่าอะไรวะ อะไรสักอย่าง คือถามไพ่ว่าซื้อ ถ้าหากเราซื้อไพ่สำรับนี้มา เราจะรู้สึกอย่างไร เราจะเป็นยังไงผลลัพธ์มันอะ มันบอกบอกว่า ถ้าเราซื้ออันนี้มา เราจะผิดหวัง แต่ไม่เชื่อไง ไม่ใช่ไม่เชื่อสิ ออกแนวเหมือนกับว่า จะผิดหวังตรงไหนอะ คิดมาดีแล้ว เงินก็มี ทุกอย่างเพอร์เฟกต์ ไพ่ก็สวย โอเค สุดท้ายซื้อมา แล้วพอซื้อมาผิดหวังจริงด้วย <laughs> โอ๊ย คือถามว่าผิดหวังเรื่องอะไร ผิดหวังตรงที่ว่าตอนนั้นเราไปซื้อไพ่เลอนอมองมา เพราะว่าไพ่มันสวย ภาพมันสวยมาก แล้วเราก็คืออ่านรีวิวมาดีเยอะมากมาย กับการที่เขาบอกบอกว่าไพ่เลอนอมองเนี่ยนะ สามารถทำนายระยะเวลาได้แม่นมาก คือไพ่ยิปซีมันทำนายระยะเวลาได้ไม่ได้แม่นขนาดนั้นอะ แทบจะบอกอะไรไม่ได้ชัดเจนด้วย เคยลองเอามาทำนายแล้ว ต่อให้ซื้อไพ่ยิปซีที่เอาไว้แบบเป็นระยะเวลามามันก็ไม่ได้แม่น แต่เขาบอกว่าเลอนอมองเนี่ยคือแม่นมาก แบบว่าระบุมาชัดเลยอะระบุมาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีอะไรอย่างนั้นได้เลยอะเราก็เลยซื้อมา เพราะว่าเราจะเอามันมาเสริมกับยิปซี แต่พอวันหนึ่งเราซื้อมาเราก็ค้นพบว่า เฮ้อ ใช่ผิดหวังจริงคือ มันก็ไพ่มันก็คือไพ่อะเนาะไม่ว่าจะเลอนอมองหรือยิปซีอะสุดท้ายก็คือ มันก็เป็นแค่หลักสถิติส่วนใหญ่ที่มันไม่ใช่ว่ามันจะต้องเป็นไปตามนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไง มันเป็นแค่เหมือนการคาดคะเนการคาดเดา มันไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้นตรงตามนั้น แล้วมันเหมือนกับว่าไพ่อะมันของแท้มันก็แบบแพงหลายร้อยหลายพันอะแล้วพอกับการที่เราซื้อมาเพื่อที่จะเอามาใช้งาน แล้วเรามาเห็นว่าผลลัพธ์มันไม่ได้ตรงตามกับที่เราต้องการ เราก็เลยผิดหวังตามที่ไพ่บอกเด๊ะถัดจากนั้นมาก็เลย อืม เวลาจะซื้ออะไรถามไพ่ก่อน เพราะไพ่มันบอกบอกว่าผลลัพธ์ออกมาเราจะเสียใจ ทั้งๆที่เราชอบมากเลยนะ เราก็ต้องทำใจตัด แต่พอมันมีอันไหนที่แบบเราก็อยากได้เหมือนเดิม แต่ว่ามันบอกว่าซื้อมาก็จะดี แต่ก็มานั่งตีกันอีกว่า โอ๊ยมันแพงอะ <laughs> โอเค จบเรื่องแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะ บ๊ายบาย